สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กันในช่อง Lukphuchay นะครับวันนี้เราก็จะมา นี่ อันนี้ก็เป็น คาร์บอน AB นะครับก็คือสารของเราจากคลิปครั้งก่อนนู่นเลยมันปะทุไป เลยทำให้คาร์บอนเรามันหมดนะครับก็เดี๋ยวนี้เราจะมา สอนวิธีเติมคาร์บอน AB นะครับก็ใส่น้ำเท่าไหร่ใส่นี่เท่าไหร่ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ก็นี่ ก็ ไอตัวนี้มันก็ จะบอกราคาด้วยแล้วก็กันราคาอันนี้ตัว ฝาสแตนเลสห้าร้อยห้าสิบ เอาใหม่ตัวหัว drip สองร้อยห้าสิบ แล้วก็ นี่ครับจะขาดไม่ได้เลยก็คือสาร AB นะครับสองถุงนี้หกสิบบาทนะครับ ก็จะเป็นกรดมะนาวกับเบกกิ้งโซดานะครับแล้วก็ พวก สายอะไรต่างๆนานาก็ อันนี้ซื้อมาสามสิบนะครับ ก็ ถ้าเราซื้อฝาพวกนี้ก็จะแถมมาให้ด้วยนะครับ เนี่ยพวกอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราดูวิธีการผสมสารกันเลยดีกว่า ก็เดี๋ยวผสมสารผสมสาร A ก่อนก็แล้วกัน สาร A เราต้องมีขวดเปล่าด้วยนะ ขวดเปล่า สาร A คือกรดมะนาว กรดมะนาวเราจะเขียนไว้เดี๋ยวเราจะลืม A สาร A กรดมะนาว กรดมะนาวเราต้องใส่น้ำ ต้องใส่น้ำหกร้อยมิลลิเดี๋ยวเราจะใส่สารก่อน โอเค มันจะเขียนอยู่สาร A สองร้อยกรัมแล้วก็สาร B สองร้อยกรัม ก็คือใส่สารเท่ากันแต่ น้ำเนี่ยจะไม่เท่ากันปริมาณน้ำถ้าสาร A จะใส่หกร้อยแต่ถ้าเป็นสาร B จะใส่แค่สองร้อยโอเคใส่กัน โอ้โห แล้วก็ตวงน้ำ หกร้อย หกร้อย หกร้อยมิลลิ น้ำหกร้อย โอเคสาร A ที่เป็นกรดมะนาวเราเขย่าได้นะครับเพราะมันจะได้เข้ากัน ขยับไปเลย เข้ากัน ให้มันเข้ากัน โอเคเราได้สาร A แล้วต่อไปสาร B นี่สาร B เราก็จะเขียนมาหน่อยเดี๋ยว ให้คนดูรู้โอเคสาร B สาร B ตัวนี้ก็สองร้อยกรัมเหมือนกันนะครับ สองร้อยกรัม แล้วก็เท อุ้ย โอเค ครบแล้วแล้วก็ น้ำ น้ำตัวนี้ใช้สองร้อยนะครับ สองร้อยสองร้อยมิลลิ สองร้อย ในที่ฝามันจะมีเขียนอยู่นะครับว่าสารไหนต้องนี่ว่าฝาไหนใช้สารไหนอันนี้สารอะไรสาร A นี่สาร A ของเรานี่สาร B สาร B ใส่ถูกฝานะครับ แล้วเราก็หมุนให้มันลงล็อก เติมน้ำตรงนี้ก่อนเดี๋ยว น้ำตรงนี้มันลดไปเยอะเลยเดี๋ยวเราไขออกก่อน โอเคประมาณนี้น่าจะได้อยู่ โอเค แล้วก็เททิ้ง เอามาดูกันบีบสุดแรงหนึ่งครั้งนะครับ โอเคเดี๋ยวผมให้แน่นก่อนให้ชัวร์ให้ชัวร์ โอเค อ่ะอันนี้นะเนี่ยพอเราบีบน้ำก็จะขึ้นไหม ฟีขึ้นไหม สามสองหนึ่งไป สุดแรงหนึ่งครั้ง โอเค อีกสักนิดหนึ่ง แต่นะน้ำน้ำมันพุ่งออกมาตอนนี้ แล้วก็ไปปุ๊บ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  โอ้ โอเค เดี๋ยวไอ้เข็มทิศตรงเนี้ยไอ้เดี๋ยวเข็มตรงเนี้ยเดี๋ยวมันจะขึ้นมาเป็นเลขประมาณสองหนึ่งหนึ่งระหว่างสองนะครับ ก็คือนั่นจะเป็นเลขที่แบบพอเหมาะแต่ถ้ามันเกินมาแบบ เคยอธิบายไปแล้วนะครับก็ถ้ามันเกินมาหกถึงแปดเนี่ยก็คือ มันใกล้จะไอ้นี่ระเบิดแล้วก็คือ โอเคเห็นฟองไหมครับนี่คือฟองที่คาร์บอนมันมาแล้วเดี๋ยวเราจะเอา ไอ้เนี่ยไปใส่ตู้กันแล้วก็มาดูซิมันจะเป็นรูปแบบไหน โอเคไป โอเคนี่ก็เป็นฟองคาร์บอนที่เราได้นะครับก็ ออกมาแรงอยู่เดี๋ยวเราก็ต้องไปปรับคาร์บอนให้มันพอดีกับตู้ไม้น้ำของเรานะครับก็ตู้ผมเป็นตู้ขนาดเล็กนะครับ ก็เอาแค่ สามวิต่อหนึ่งฟองก็น่าจะพอกับการใช้แล้วครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะมีคลิปเอ่อทำตู้ไม้น้ำใหม่ด้วยก็เดี๋ยวเตรียมตัวติดตามด้วยนะครับผม อย่าลืมกดติดตามคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าชอบ